จำคำพูดของตัวเองไว้ให้ดีแล้วกัน
สุดท้ายความรักของฉันก็จบลง เพราะแค่เขาเป็นคนแบบนี้
อ้าว ชา นี่คุณซื้อเสื้อผ้าใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าพรุ่งนี้มีนำเสนอโปรเจกต์ใหญ่กับลูกค้า ก็เลยต้องแต่งตัวดูดีนิดนึง
อืม เดี๋ยวนี้มีเงินแล้วนี่
แหม ก็นานๆทีซื้อน่ะแถมยังเป็นงานสำคัญอีกด้วยอ่ะ มันก็ต้องลงทุนกันสิ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ แต่สำหรับผมอ่ะ ไม่มีวันไหนสำคัญทั้งนั้นแหละ จะวันเกิดหรือวันครบรอบ มันก็วันธรรมดาเหมือนกันหมด และไม่จำเป็นต้องมีอะไรพิเศษเลยด้วย จะซื้อของขวัญทีก็เปลืองเงิน ผมอิ่มแล้วอ่ะ ผมไปรอที่รถนะ
ฟอร์มไม่เคยใจกว้างกับเราเลย แม้แต่มื้ออาหารเล็กๆ ก็ไม่เคยที่จะเป็นคนจ่าย แต่เรื่องที่แคบกว่านั้นก็คือ จิตใจ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ
โห นั่นรถเพื่อนเธอเหรอ
ใช่ใช่นางเพิ่งออกรถใหม่วันนี้เลย
อืม
สวยดีเนาะ อยากได้บ้างจัง
เอาอะไรมาสวยกับไปรถแบบนี้ ทำงานแค่2 ปีอ่ะ ก็ออกรถได้แล้วอ่ะ สงสัยตอนกลางคืนอ่ะคงออกไปทำงานหนักน่าดู ไปะขึ้นรถ
ฟอร์ม ที่ทำงานเธอว่าไงบ้างอ่ะ เขาจะให้ไปเริ่มงานเมื่อไหร่หรอ ตรงนั้นอ่ะเขาให้เงินเดือนเยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ตรงนั้นนะ ก็จะช่วยแบ่งเบาฉันได้เยอะเลยแหละ
อ๋อ ที่นั่นน่ะเหรอ เขาส่งมาแล้วนะว่าผมอ่ะ ไม่ผ่านการประเมิน เขาเลยไม่รับผมเข้าทำงานอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ เขาได้บอกเหตุผลไหมอ่ะ บอกฉันหน่อยดิ
ก็ อ๋ออ๋อ เขาบอกว่าผมอ่ะไม่ช่วยงานอ่ะนั่งเล่นแต่โทรศัพท์แต่ผมว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ งานที่มีอยู่อ่ะคนอื่นเขาก็ทำเสร็จกันไปหมดแล้ว ผมมาเลยนั่งเล่นเกมรอ แค่นั้นเอง
ฟอร์ม งั้นคุณลองไปสมัครที่อื่นดูไหมอ่ะ เพราะตอนเนี้ยฉันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
คุณก็ไปรับจ็อบเสริมสิ หรือไม่ก็ทำโอทีทุกวันเลย
ฟอร์ม คุณเคยนึกถึงอนาคตบ้างไหมอะอนาคตของเราอะ ดูอย่างเพื่อนคุณดิที่จบพร้อมๆกันอะ ตอนนี้เขาเริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองกันแล้วอะ เริ่มมีอาชีพเริ่มสร้างครอบครัวกันแล้วนะ
ผมจะดิ้นรนให้เหนื่อยไปทำไม ตอนเนี้ย ผมก็สบายอยู่แล้ว จะหางานทำให้ปวดหัวไปทำไมกัน เศรษฐกิจแบบนี้อีก คอยดูไอ้พวกนั้นไว้นะ เดี๋ยวก็เจ๊งกันหมด ที่สำคัญอ่ะ คุณก็หาเงินเก่งอยู่แล้วนี่ ทำนู่นทำนี่นิดหน่อย เสริมนั่นเสริมนี่ ก็มีเงินพอดูแลเราสองคนแล้ว อ้าว นี่คุณทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอาหารกินเหรอ ผมหิวแล้วนะ
ฟอร์มฟอร์มมาดูนี่ดิ พอดีฉันเลื่อนโทรศัพท์ไปเจอบ้านมือสองอะราคากำลังโอเคเลยนะ ถ้าเราสองคนช่วยกันผ่อนอะยังไงมันก็ไหว
โห 2 ล้าน คุณบ้าไปแล้วแน่ๆอ่ะ เงินเดือนแค่20,000ยังไม่พอเราสองคนกินเลยนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีลูกอีกไหนจะค่าฝากท้อง เรื่องแม่บ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แค่9,000น่ะยังเหนื่อยเลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณคลอดลูกอ่ะ งานคุณก็ทำไม่ได้ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้
ก็เพราะอย่างนั้นไง ฉันก็เลยอยากให้คุณมาช่วยทำงานอะ ไม่ใช่อยู่บ้านเลื่อนแต่โทรศัพท์ ถ้าเราสองคนช่วยกันทำงานหาเงินนะ ยังไงมันก็ไหว
ก็คุณมีงานทำอยู่แล้วไง คุณถึงพูดได้อ่ะ
คุณก็พยายามหน่อยดิ ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้ต่อไปอ่ะจะมีงานให้ทำไหมล่ะ แล้วถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะอนาคตของฉันล่ะ ฉันต้องเอาอนาคตของฉันมาฝากไว้กับคนแบบนี้เหรอ มันก็เหมือนฉันตายทั้งเป็นอ่ะ
ถ้าคุณคิดว่าผมเป็นภาระให้คุณมากขนาดนั้นอ่ะ งั้นก็เลิกกันไปเลย จำคำพูดของตัวเองไว้ให้ดีแล้วกัน